ยังได้ยินตอนตอนต้นน่ะนะคะ ว่ามะเขือ ที่อะไรนะโดนโดนยา
โดนยา
ค่ะ มันโดนโดนยังไงคะ
เพราะว่าถังถังติดยาขายยา
อ๋อ
ทีนี้ผมก็เอาโสมแดงนี่แหละ มันเป็นฮอร์โมนเราก็ล้างถังดีๆเราก็มาฉีดมันก็ค่อยเปรี้ยงออกเปรี้ยงออกแล้วก็ออกยอดแล้วแล้วใบมันก็เขียว
ค่ะ ตอนตอนโดนนี่มันมันมัน
มันเฉาหมดเลยแหละครับใบใหม่เลย
ใบใบมะเขือนะ
ครับ
มันเฉามันเหี่ยวไม่เหี่ยว
ในยาดูดูยาดิยายังตายทีนี้เสร็จแล้วผมมา
อ๋อ
อ๋อ
ล้างถังใหม่ปรับปรุงใหม่แล้วก็ใช้โสมแดงฉีด
ฟื้น
ให้ให้ให้มัน
ฟื้น
ออกยอดออกใบใหม่ นะครับ
มั่นใจสมแดงช่วยได้ใช่ไหมคะ
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอเคนะคะสุดยอด
อยากอยากอยากฝากบอกอ่าท่านที่ผู้ชมอยู่ว่า
อืม
ครับ
อ่ามั่นใจขนาดไหนบอกบอกท่านท่านผู้ชมเลยครับ
คนที่ปลูกผัก ปลูกมะเขือปลูกพริก
อืม
นะครับ พืช ผมผมมั่นใจมากเลยโสมแดงนี่ นู่นพริกผมปลูกฝั่งนู้นแต่ว่าตอนนี้กำลังใบ มันใหญ่แล้วครับแต่ว่าผมมั่นใจมากเลยเพราะผมเคยใช้มาสองปีแล้วครับ
อืม
อืม
นี่ปีที่สาม
บอกบอกคนที่นั่งฟังงงๆอยู่ไหมว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ครับ
คือเราใช้แล้วยังไง
ใช้แล้วคุ้มมันไม่เป็นอันตรายสำหรับคนที่เป็นเกษตรกรเหมือนพวกเราปลูกผักนี่แหละครับ
อืม
อืม
ทำให้ดินร่วนซุยไหมครับ
โอ้ทำให้ดินฟูครับแต่ของผมนี่มันไม่ฟูแล้วครับเพราะผมใช้ระบบ ผ่าคลุม
อ๋อเนียบเลย
ครับมันของผมเนี่ยมันจะออกยอดออกใบดูใบครับเขียว
ไหนไหนไหนคะเนี่ย
นี่ใบเขียวงาม
งา ม
มันใบมันเขียวยังไงคะใบเขียวใบใหญ่ไหม
เนี่ยทุกช่อ นี่ใบเขียวใบใหญ่
เนี่ยใบอย่างนี้แหละครับเนี่ยดูใบ
นี่เนี่ยครับเนี่ย
ใหญ่ๆเนี่ย
หรือว่าใบหม่อนใหญ่
เนี่ย
ใบใหญ่เลยเนาะ
ครับใบใหญ่
อ่าแล้วก็ทุกก้านออกมาเป็นดอกหมดเลยนะ
ครับ
ติดดอกติดผลหมดเลย
กรอบครับถ้าถ้าใช่
อืมอืม
อืม
ใช่ไอ้โสมแดงเรามะเขือมันจะกรอบลูกมันจะขาว
กรอบลูกลูกใส ไม่ต้องเคลือบเงา
อ่า ไม่ต้องเคลือบเงา
อืม
ใส
โอเค
เลย
ยา
ครับ
อะไรนะไอ้ไอ้ผิวมันไหม
ไม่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 ใช่
อย่าเคลือบผิว
เคลือบผิว
ครับไม่ใช่ครับ
เคลือบเงาเคลือบเงา
เคลือบฮะไม่ใช่เหรอเพราะบางเจ้าใช้นะ
ครับ แถว
เออ
ผมเคยถามพวกแม่ค้าเขาเขาใช่ครับ
เออ นะเออ
ผสมก็โสมแดงนี่นะครับ
เออเออ
ใช่ฉีดให้ลูกมันขาวใส
เออ
แต่เราไม่เราเราไม่ได้ใส่
แต่ว่าพี่ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช่แล้วครับ
แต่ก็แต่แต่แต่
แต่ก็สวย
ครับสวยก็เนี่ยเนี่ยดู
เหมือนเดิม นะครับ
ครับ
ที่เอานำมาใช้ของพี่พนักงานช่าง
ครับ
ครับใช้มาแล้วกี่ปีนะ
ใช่มาแล้วสองปีแล้วครับ
อ่าสองปี้มั่นใจนะครับ
โอ
ครับครับ
อ่านี่ครั้งที่สองนะที่เราที่เราที่เรามาถ่ายทำแล้วก็ครั้งหน้าจะมาอีกทีนึงก็คือวันนี้
ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้อีกสัก กลางกลางเดือนกุมภาก็มาเลย
อ่า
ลูกมันเยอะๆเลยแหละ
ลูกนี่เออตอนนี้คือยังเพิ่งเพิ่ม
อ๋อ
ครับเนี่ยกำลังเริ่ม
เป็นเนาะ
อืมโอเค
อืม
กลางกลางเดือน
ครับครับ
กุมภา
ก็
ใครรู้จักสมแดง
ก็ใครรู้จัก
ครับ
สมแดงคนนั้น
โชคดี
โชคดี
เยี่ยมเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 